วันนี้จะมารีวิวพัน ร 2ครับ ยกอกอึบสวัสดีครับทุกคนทุกช่อง Viewwachimali Channel ครับ
ฝากกดไลค์ กดกระดิ่ง กด subscribe สู่ 100,000 subscriber ผมได้
กลับมาในวันนี้นะผมพี่จะมารีวิวพัน ร 2กรมร 1 พลนยให้ฟังกันนะผมหน่วยนี้ตั้งอยู่ที่จังหวัดจันทบุรีนะผมก่อนจะไปฟังฝากทุกคนช่วยกดไลค์ กดกระดิ่งกด Subscribe กดแชร์และฝากคอมเมนต์ใต้คลิปอยากให้พี่รีวิวหรือทำคลิปเกี่ยวกับหน่วยไหนนะครับผมอันไหนที่ทำได้ก็จะทำให้อันไหนที่ทำไม่ได้หรือว่าก้าวก่ายหรือว่าเป็นความลับของทางหน่วยเนี่ยก็จะไม่สามารถนำมาเผยแพร่ได้นะผมถ้าใครที่พร้อมแล้วก็ไปฟังกันเลยครับพัน ร 2นะผมหรือชื่อเต็มก็คือพัน ร 2กรมร 1 พลนยนะผมตั้งอยู่ที่จังหวัดจันทบุรีนะผมหน่วยนี้เขาบอกไปเลยว่าหน่วยนี้นะครับผมจะรับทหาร2ปีนะครับผมไม่มี1ปีไม่มี6เดือนไปตกนะผมจะรับเฉพาะ2ปีนะครับแล้วก็รับเฉพาะคนที่อยู่ในพื้นที่จังหวัดจันทบุรีหรือละแวกใกล้เคียงเท่านั้นนะผมส่วนใหญ่นะผมจากที่พี่สอบถามเพื่อนมานะผมจะเป็นคนในละแวกพื้นที่หรือคนจังหวัดจันทบุรีเท่านั้นแล้วเป็น2ปีเท่านั้นนะผมที่สามารถไปตกได้นะครับเมื่อทุกคนเนี่ยฝึกภาคอาชีพของนย.จบนะผมเมื่อไปตกหน่วยนี้นะผมก็จะฝึกต่ออีก45วันนะผมเขาบอกว่าหน่วยเนี้ยรองจากลาดตระเวนเลยทีเดียวนะผมเพราะเป็นหน่วยที่หนักอีกหน่วยหนึ่งเลยนะผมในบรรดาที่ทุกคนอยากจะรู้ว่าหน่วยไหนที่หนักก็1ใน3อันดับเลยกันนะครับผมก็คือพัน ร 2คือหน่วยนะผมที่พลทหารไปตกแล้ว ฝึก พอสมควรนะผมเป็นหน่วยรองๆจากลาดตระเวนเลยนะครับผมก็หน่วยนี้นะผมฝึกนะผมเกี่ยวกับทหารราบเข้าป่านะครับผมก็จะฝึกคล้ายๆเดี๋ยวจะมีรูปให้ดูขึ้นมาคร่าวๆนะครับผมประมาณนี้ อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะครับผม ก็นี่คือหนึ่งในการฝึก45วันนะครับผมอันนี้ก็คือขอบคุณรูปจากนะผมอันนี้จากข้าราชการท่านหนึ่งนะครับผมที่ เป็นคนคอยเก็บภาพแล้วก็อันนี้เป็นภาพจากเพจนะครับผมก็ขอบคุณภาพจากเพจพัน ร 2ด้วยนะครับผมในส่วนของโทรศัพท์นะผม ใน45วันไม่ได้ใช้เลยนะครับผมไม่ได้ใช้เลยเขาก็จะยึดนะผมเพราะในการฝึกอาจจะมีกลิ้งตีลังกาตกน้ำอะไรบ้างนะผมโทรศัพท์อาจจะเสียหายเขาจะยึดไว้แล้วก็ไม่ให้ใช้เลยใน45วันนี้นะผม45วันนี้นะผมก็ หลังจากฝึกจบนะครับผมก็จะขึ้นกองร้อยนะผมในปกติเนี่ยถ้าไม่มีโควิดนะผมไม่มีโควิดไม่มีงานอะไรนะผมก็จะปล่อยตามปกติ 12-15 วันนะปกติแต่ถ้ามีโควิดเนี่ยก็จะปล่อยเหมือนกันนะผมเปลี่ยนเป็นปล่อย 10 วันกลับมากักตัวหรือว่าอาจจะงดไปเลยนะครับผมในช่วงสถานการณ์หรือว่าแล้วแต่ช่วงสถานการณ์คำสั่งเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาแต่ถ้าไม่มีโควิดนะผมก็ปล่อยตามปกติ 10-15 วันหรือว่า 10 วันก็แล้วแต่ถ้ามีความเสี่ยงค่อนข้างแบบไม่มากก็จะปล่อย 10 วันถ้าปกติก็ 10-15 วันแต่ถ้ามีความเสี่ยงเยอะหรือว่า คนติดเชื้อเยอะเนี่ยก็อาจจะงดไปเลยนะครับผมในส่วนของการปล่อยลากลับบ้านหลังจากฝึกจบขึ้นกองร้อยนะผมหน่วยนี้ก็จะขึ้นชื่อว่าจะฝึกทบทวนบ่อยนะผมถ้าซ้ายหันขวาหันหรือว่าถ้าอาวุธต่างๆก็จะฝึกทบทวนบ่อยนะครับผมแล้วก็งานประจำก็คือเข้ายามเข้าเวรแล้วก็พัฒนากองร้อยอีกสิ่งหนึ่งก็คือหน่วยนี้นะผมก็จะมีไป ราชการชายแดนนะครับผมก็จะไปกันทั้ง ผัดเลยหรือไปกันทั้งกองร้อยเลยนะผมก็จะเหลือไว้แค่บางส่วนนะผมแล้วก็จะมีไปราชการชายแดนจันตราดนะครับผมก็จะมีค่าพิเศษให้ก็คือบวกเพิ่มอีก 4,700 บาทอันนี้จากที่พี่สอบถามเพื่อนมานะคนที่ไปราชการชายแดนจะได้เพิ่มอีก 4,700 บาทนะสมมติว่าทุกคนเงินเดือน 7,000 นะไปราชการชายแดนบวกเพิ่มอีก 4,700 บาทนะครับลืมบอกไปนะผมสำหรับข้าราชการหรือพลทหารเองนะผมสำหรับพลทหารนะที่ฝึกภาคอาชีพหรือว่าภาคของ 45 วันของหน่วยนะผมจบนะผมก็จะได้อาร์มนะผมเป็นอาร์มอย่างนี้ครับ เรียกว่าเป็นอาร์มของพัน ร 2กรมร 1นะครับผมก็เป็นอาร์มของค่ายตากสินนะผมเมื่อทุกคนฝึกจบจะได้ติดที่แขนขวานะผมตรงต้นแขนทุกคนนะผมเพื่อบ่งบอกว่าทุกคนอยู่หน่วยนี้นะครับผมนี่ก็คือรายละเอียดของค่ายตากสินนะครับผมพัน ร 2กรมร 1พลนยนะผมสำหรับใครที่อยากไปตกหน่วยนี้นะผมสามารถเลือกลงได้แต่ส่วนใหญ่คนที่ไปตกก็คือคนที่เป็น2ปีและก็มีพื้นเพภูมิลำเนาหรือบ้านอยู่ที่จังหวัดจันทบุรีหรือละแวกใกล้เคียงนะผมก็สามารถเลือกลงแล้วก็ไปตกได้นะครับผมคนที่จะไปตกหน่วยนี้นะผมแน่นอนว่าฝึกหนักพอสมควรสายบู๊สาย ฝึกนะผมสามารถไปตกหน่วยนี้แล้วก็ เลือกตามที่ชอบได้นะผมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้หรือไม่ชอบก็ฝากช่วยกดไลค์กดกระดิ่งกด Subscribe กดแชร์และฝากคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ยกอกอึบ เจอกันคลิปหน้าครับ